สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็ จะเอาแนวคิดการทำภาพ background ของผมเนี่ยมาแชร์ว่า ผม ทำภาพ background เหล่านั้นที่ทุกคนเห็นเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย มีแนวคิดมาจากไหนนะครับ อย่างอื่นเลยก็มีแนวคิดมาจากการค้น keyword ในเว็บ Shutterstock นะครับก็คือค้นคำว่า background นะครับในช่องผู้ซื้อเราก็หลายๆคนคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับแต่ อีกหนึ่งทางที่ผมคิดว่าเฮ้ย ที่มาของมันมันน่าจะมาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับอย่างเช่น อ่ะอันนี้ก่อนเลยเนาะ เนี่ยเป็นอันนี้เป็นกล่องยาคุมนะฮะนี่ยาเนี่ย เห็นอันนี้ไหมครับเราไม่ต้องสนใจพวกแท็กข้อความอะไรต่างๆนะฮะเราสนใจแค่ว่านี่ เนี่ยเห็นไหมมันไล่เฉดสีเห็นป่ะสีน้ำเงินออกเขียวๆเหลืองๆเนี่ย มันก็คือการไล่เฉดสีนะครับซึ่งน่าจะเป็น keyword ว่า gradient นะครับ gradient เนี่ยผมเสพผมดูผมดูตาม เหมือนกล่องผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์สินค้าต่างๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงเห็นไหมมันปรากฏอยู่นี่ไงไอ้เหล่านี้มันมันเป็นภาพที่ลูกค้าน่าจะซื้อและนำไปใช้แล้วก็เอาแท็กข้อความอะไรมาใส่เห็นไหมเนี่ยเขาก็วาดเป็นลวดลายลายเส้นอย่างนี้นะสำหรับใครที่ มีความสามารถด้านกราฟิกอะไรด้วยก็สามารถอาจจะวาดขึ้นมาเลยก็ได้หรือใครจะทำแบบผมนะที่ความสามารถ skill ไม่ได้เยอะมากนะเอาภาพอะไรก็ได้มาทำ motion blur อะแล้วก็ทำเป็นภาพเบลอๆอย่างนี้เป็นฉากหลังเห็นไหม ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเนี่ยลองดูเผื่อมันน่าจะขายได้นะอันนี้หนึ่งอย่าง ขวดอันนี้ พวกอะไรอะครีมบำรุงผิวอะไรพวกนี้เนาะ นี่ ทุกคนเห็นไหมขนาดนี้มันยังใช้ได้เลยนะ เห็นไหมมันไล่ระดับสี gradients เนี่ยไล่ระดับสีเห็นไหมขาวเข้าไปเข้มเป็นน้ำเงินอย่างเงี้ย เนี่ยแค่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาดูได้นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกนี่ ผงฟ้าไทยนะฮะนี่เห็นปะอ่าสมสมมุติว่านี่เห็นปะนี่ที่เขาเอา เป็นอาหารในเนี่ยสุกี้พวกเนี้ย อันนี้คือการ die cut ใครมีความสามารถด้านตัดภาพเนาะ เราก็จัดเรียงอ่าเนี่ยพวกหมวดหมู่เมนูอาหารอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือภาพที่เขาซื้อมาเนาะเป็นภาพ die cut นะครับผมเนี่ยเห็นไหมตัดแปะเอามาวางส่วนของผมผม die cut เนี่ยผมมีไม่เยอะนะครับผมจะเนี่ยเห็นไหม background เห็นปะ สีอ่อนไปเข้มเนี่ยผมชอบเล่น background เนี้ยไล่ระดับสีตรงเนี้ยเห็นไหม มันง่ายดีเนาะแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะขายได้ผมก็เลยทำออกมา เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นการ die cut ส่วนใครเก่งแบบ ทำไอ้นี่ทำเป็นโลโก้เป็น Illustrator อะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะออกแบบเป็นโลโก้ขายได้นะครับเห็นไหมแค่ซองซองเดียวเราสามารถ ดูดิเห็นแนวได้ตั้งหลายอย่างผมก็เลยคิดว่านี่แหละที่ภาพเหล่านี้เขาน่าจะเอามาใช้กันแล้วเราก็ดูว่าเราถนัดอะไรเราก็ทำลงไป อืม อันนี้ง่ายเข้าไปอีก อันนี้น้ำดื่มคูลี่เฟสนะฮะ นี่ทุกคนน่าจะเห็นไอเนี้ยผมทำบ่อยเห็นไหม แนวกราฟิกเห็นไหมมันเป็นลวดลายเส้นวาดไปวาดมาผมก็ลองแบบมั่วๆนะ เนี่ย ทำโค้งทำดัดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ อันนี้ เนี่ยแนวภาพมีหมดเลยนี่ใครได้เวกเตอร์ก็ทำเป็นโลโก้ขายก็ได้ เห็นปะเนี่ยมันเป็นลักษณะ background ของผมเห็นไหมมันถูกเอานำไปใช้หมดเลย นะครับผม แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม อืม นี่ อันนี้เนาะ ใครจะถ่ายเป็นดอกไม้และ die cut หรือว่าจะวาดขึ้นมาด้วย Illustrator อะไรก็ได้ เห็นไหม background สีดำเนี่ย บางที เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ติดอ่างเลย อ๋อ เขาเรียกว่าแบบบางทีอ่ะ ทุกคนอ่ะ แบบ มองว่า background สีดำเนี่ยเขาทำไมเขาไม่ทำสีดำ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่า เราทำมาแล้วดำสนิทอย่างนี้มันก็ขายได้นะ เนี่ย อันนี้เขาน่าจะวาด ทรี ดี สามมิติ ใครเก่งสามมิติก็ทำได้นะ เนี่ย เห็นไหม พวกนี้แหละ เราดูฉลากผลิตภัณฑ์ให้เยอะๆ เราก็สามารถที่จะ เอามาเป็นแนวได้นะคุณนะ อ่ะ อันนี้ พวก คอลลาเจนนะฮะ เห็นไหม เห็นอะไรนี่ปะ นี่คือ background กึ่งกึ่ง bokeh ด้วยซ้ำนะ ใครที่ถ่าย bokeh ผมก็ถ่าย bokeh ได้นะ แต่ว่า แนว bokeh ของผมขายไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่า บางคนเขาขายดีนะ แล้วแต่ว่าใครถ่ายมาแล้วอาจจะถ่ายได้ดีกว่าผมตรงตามตลาดมากกว่าผมนะครับ เห็นไหม มีมันมีมันมีปรากฏอยู่ทุก เขาเรียกว่าอะไร อยู่ทุกผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะครับ ทุกคนเอามาเป็นแนวได้นะฮะ คอลลาเจนเนี่ย อืม สมมติ สมมุติว่าใครเก่งแบบแนว pattern ลวดลายนะ วาด draft ขึ้นมา Illustrator อะไรก็ได้ หรือว่าจะเป็น ทำด้วย Photoshop ก็ได้ เห็นไหม เป็นภาพแบบแนวลวดลายซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย เห็นไหม ลวดลายซ้ำๆตรงเนี้ย เนี่ย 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 ใช้ได้ทั้งหมด เอามาเป็นแนวได้หมดเลยเนี่ย เห็นไหม วาดบางทีลวดลายมันแบบเป็นนามธรรม ซึ่งเข้าใจยากหรือ เป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าถ้ามันดูสวยเขาก็ซื้อไปประกอบ ad โฆษณานะ ทุกคนเห็นปะ เนี่ยใช้ได้หมดเลย แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ กระดาษทิชชู่ เนี่ยลวดลาย pattern นี่ไง ลวดลายเนี่ย เป็นจุดๆขาวๆอะไรก็ไม่รู้ แต่สุดท้ายเขาก็เอามาใช้นะ ทุกอย่างมันสามารถขายได้เฉยเลยนะครับ เราอาจจะ ไม่จำเป็นต้อง เก่งเหมือนคนอื่น แล้วก็หาทางแนวทางของเราให้เจอแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ก็เอามานำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ